กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เมนูมื้อนี้ก็จะมีนึ่งปลากับแจ่วมะกอกแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ก็จะมีไข่ อันนี้เป็นอาหารดูแลสุขภาพสามีเนาะ สามีแฮ่งเป็นโรคหัวใจพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้แม่บักปังก็จะมาเฮ็ดเมนูแจ่วมะกอกแซ่บๆ กินกับนึ่งปลา นึ่งผักพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบลาวเหนือพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่าใส่หยังแหน่ วันนี้ก็สิเอามะกอกมาจี่ใส่ไฟจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วมะกอก มะกอกก็ต้องล้างให้สะอาด อันนี้ก็จะเอาพริกมาจี่มาเผาใส่นำกันจ้ะพี่น้อง กระเทียม อันนี้ก็หอมแดง อันนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมก็ต้องเอามาเผาใส่นำกัน จั่งสิหอมเนาะ มะกอกกับจี่จั่งซี้มันก็สิหอมกว่ากันจ้ะพี่น้อง หอมมันเอามาปิ้งจั่งซี้กะ เอามาปิ้งมาจี่จั่งซี้ก็สิมีกลิ่นหอมจ้ะพี่น้อง ปกติหอมมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ แต่มาปิ้งตื่มมันก็จะหอม อันนี้เกือบไหม้ อันนี้ก็สินึ่งปลาจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาก็สิเอาสมุนไพร ข่า ตะไคร้ เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็สิเอาปลานี่มาใส่ เพราะว่ามันจั่งบ่มีกลิ่นคาวเนาะ มื้อนี้เมนูนึ่งปลานิลพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาอันใบมะกรูด ตะไคร้มาโรยข้างบน จั่งบ่มีกลิ่นคาว ยัดเข้าไปในท้องพร้อม นึ่งปลาเนี่ยก็จะเอาไข่ใส่นำจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพอได้กินไข่ไปนำเนาะ ปลาเนี่ยก็สิเอามานึ่ง เดี๋ยวก็สิเอามาปิ้ง สลับปรับเปลี่ยนกัน มันจั่งบ่เบื่อเนาะ เพราะว่าต้องกินอาหารปลาหลายๆ ดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาผักมานึ่งใส่นำจ้ะพี่น้อง ผักอันนี้ก็จะเป็นใบผงชูรสจ้ะ ปกติก็สิใส่แต่ต้ม อันนี้ก็สิมานึ่งใส่ปลา เฮ็ดเป็นผักก็ได้เด้อจ้ะ กินกับนึ่งปลาเนาะ อันนี้ก็ผักกาด ใส่นำกันมันจั่งสิได้กินผักหลายอย่างเนาะ ตอนนี้ก็สิตำแจ่วมะกอกเลยจ้ะ ตำกระเทียมกับหอมก่อน ตำบักพริกใส่นำกัน บัดนี้ก็เอามะกอกใส่ มะกอกกะสิหั่นเป็นชิ้นบางๆ จั่งซี้จ้ะพี่น้อง ตำใส่กัน ใส่ทั้งในใส่ทั้งเปลือก บัดนี้ก็จะเอาต้นหอมที่ปิ้งหั้นใส่ บัดนี้ก็จะเอาน้ำปลาใส่จ้ะพี่น้อง ใส่แต่น้ำปลา กินเพื่อดูแลสุขภาพนะจ๊ะ สามีแฮ่งเป็นโรคหัวใจ ก็จะเอาน้ำปลาจืดๆ คือเก่าจ้ะพี่น้อง จะเอามาตำใส่กัน จะเอาหอมป้อมใส่ แล้วก็ใบกระเทียมจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ทั้งหัวกระเทียมจี่ แล้วก็ใส่ทั้งใบ ปกติก็จะใส่ปลาร้าเป็นตอนสดๆ เนาะ แจ่วมะกอกเฮ็ดเพิ่นเป็นอาหารลาวๆ ตามบ้านนอกนะ เพิ่นก็จะใส่แบบนั้น แต่ว่าอันนี้ก็จะบ่ใส่ จะเลือกใส่น้ำปลาที่มีเกลือหน่อยพี่น้อง เพื่อดูแลสุขภาพสามีเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว จะบ่ใส่ผงชูรส กินเพื่อดูแลสุขภาพเนาะจ้ะ แม่บักปังก็สิมักจัดจานให้สวยงามคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็คือใบบักยอ มาจัดจาน มื้อนี้ก็เมนูนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง ก็จะมีแจ่วมะกอกแซ่บๆ แล้วก็จะมีปลา มีไข่ มีผักเนาะ ผักอันผงชูรสนี่ก็ ถ้ามานึ่งจั่งซี้ก็จะเป็นหวานๆ เนี่ยจ้ะพี่น้อง กินง่าย กินเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ เพื่อดูแลสุขภาพเนาะจ้ะ เพราะว่าจะเน้นกินปลา จั่งบ่มีไขมันเนาะ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังเด้อ แม่บักปังจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ